BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดนะคะ ที่ไฟต่ำนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์นะคะ พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็น Devil Eye แบบนี้เลยนะคะ ไฟต่ำค่ะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะคะโปรเจคเตอร์ LED ตัดหมอก3สีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ ค่ะ สีแรกจะอยู่ที่ 6,000K นะคะ ค่ะ เปลี่ยนสีเลยค่ะ สีนี้จะอยู่ที่ 3,000K นะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ แล้วก็อยู่ที่ 4,500K นะคะ ข้างบนจะเป็นไฟต่ำนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟสูงเลยค่ะ โอเคค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอไฟหรี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ แบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ